สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสเก็ตฟุตบอลที่เคารพรักทุกท่านทุกคนในช่วงเช้าๆแบบนี้กันหน่อยนะครับมาตามข่าวสารของอิซักกันต่อนะครับ มีการเปิดเผยนะครับบอกว่าอิซักเนี่ยยืนยันอยากย้ายทีมจริงๆครับหลังถกกับเจ้าของนิวคาสเซิลก็อยากย้ายอยู่ดี ตามรายงานของ เดอะเทเลกราฟ ครับบอกว่าอเล็กซานเดอร์อิซักยืนยันยังต้องการย้ายออกจากนิวคาสเซิลยูไนเต็ดถึงแม้จะได้พูดคุยกับเจ้าหน้าของอันรูมายานประธานสโมสรที่บ้านของเขาเมื่อวานนี้ครับ จนถึงตอนนี้ครับอิซักยังแสดงตัวต้องการย้ายออกไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลถึงแม้ว่านิวคาสเซิลเนี่ยจะไม่ได้รับข้อเสนอใกล้เคียงกับราคาที่พวกเขาตั้งเอาไว้ก็ตาม ตัวแทนของกองทุนสาธารณะซาอุดิอาระเบียหรือว่า พี ไอ เอฟ ครับซึ่งเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับแล้วก็เจมี่รูเบนครับเจ้าของร่วมได้เดินทางไปคุยกับอิซักที่บ้านของนักเตะเมื่อวานนี้แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีความคืบหน้าในเรื่องของการทำให้เขาเนี่ยกลับมาซ้อมกับทีมนิวคาสเซิล ดาวยิงชาวสวีเดนอย่างอิซักนะครับตั้งใจจะไม่ลงเล่นให้กับนิวคาสเซิลอีกแล้วไปจนกว่าจะได้ย้ายออกจากทีมตามที่เขาต้องการหรือจนกว่าตลาดซื้อขายปิดตัวลง ตอนนี้เหลืออีกแค่หกวันตลาดซื้อขายก็จะปิดลงแล้วครับและดูเหมือนว่าอิซักจะพลาดการลงสนามในเกมเจอกับลีดส์ยูไนเต็ดสุดสัปดาห์นี้แน่นอนแล้วหลังจากที่ปฏิเสธการลงสนามในเกมพบกับแอสตันวิลล่าแล้วก็ลิเวอร์พูลเช่นกัน เชื่อกันว่าหงแดงลิเวอร์พูลครับพร้อมที่จะยื่นข้อเสนออีกรอบหลังข้อเสนอแรกข้อเสนอที่หนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์เนี่ยโดนปฏิเสธแต่ก็กำลังรอสัญญาณจากทางนิวคาสเซิล อย่างไรก็ตามครับลิเวอร์พูลก็ไม่อยากจะยื่นข้อเสนออีกครั้งถ้าไม่มีความหวังว่าข้อเสนอจะได้รับการตอบรับถ้ายื่นไปแล้วเสียเปล่าก็ไม่อยากจะยื่นนะครับและพวกเขาเนี่ยก็ไม่อยากจะจ่ายเงินใกล้เคียงกับตัวเลขหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ที่นิวคาสเซิลตั้งเอาไว้นะครับจนถึงตอนนี้นิวคาสเซิลเนี่ยยังปฏิเสธที่จะปล่อยให้อิซักย้ายออกจากทีมและยังไม่มีอะไรเป็นไปตามเงื่อนไขสำหรับการปล่อยเขาออกจากทีม นอกเหนือจากลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอมาดีพอที่จะทำให้พวกเขาตอบรับแล้วครับนิวคาสเซิลยังต้องการหากองหน้าคนใหม่สองรายให้ได้ก่อนที่ตลาดจะปิด การตัดสินใจสุดท้ายจะขึ้นอยู่กับ พี ไอ เอฟ ผู้ถือหุ้นใหญ่ของสโมสรนิวคาสเซิลนะครับซึ่งพวกเขามีอันรูมายานเป็นผู้มีตำแหน่งใหญ่โตที่สุดนะครับ พี ไอ เอฟ เนี่ยยืนกรานมาตลอดครับตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าจะไม่ปล่อยให้อิซักย้ายทีมแต่ก็พบกับความกดดันหลังนักเตะพยายามอย่างหนักและทำในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้คาดคิดเพื่อบีบให้พวกเขาเนี่ยเปลี่ยนใจให้ย้ายให้ขายเขาไป เอ็ดดี้ฮาวครับต้องการให้มีความกระจ่างแจ้งในเรื่องนี้เพราะเขากำลังโฟกัสกับการเซ็นสัญญานักเตะเพิ่มโดยโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าหลังเป็นข่าวกับทั้ง ยูเกนสตราลาเซน ยวนวิซ่าแล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับอืมก็ถือว่ายังไม่ชัดเจน แมนยูคุยคืบหน้านะครับกับเรอัลเบติสครับดีลของแอนโทนีขยับเข้าใกล้ละเหมือนแอนโทนีจะลาทีมแล้วนะครับ รายงานข่าวจาก The Telegraph นะครับรายงานบอกว่าแอนโทนีเดอะหมุนขยับใกล้ที่จะได้ย้ายทีมหลังการเจรจาระหว่างแมนยูกับเรอัลเบติสนั้นพบความคืบหน้าครับ ปีวัยยี่สิบห้าปีอย่างทางแอนโทนีเนี่ยโดนปล่อยยืมตัวไปอยู่กับเรอัลเบติสในฤดูกาลที่แล้วและทำผลงานยอดเยี่ยมทำให้เบติสต้องการคว้าตัวเขากลับมาร่วมทีมอีกครั้ง สัปดาห์นี้ครับการพูดคุยระหว่างทั้งสองทีมเกิดขึ้นแล้วและพวกเขาเนี่ย พบข้อตกลงเบื้องต้นสำหรับการปล่อยแอนโทนีกลับไปเล่นที่เรอัลเบติส ทั้งสองทีมกำลังพูดคุยเรื่องการย้ายทีมแบบถาวรของแอนโทนีครับซึ่งอาจจะมาในรูปแบบของสัญญายืมตัวก่อนแล้วก็สอดใส่เงื่อนไขบังคับซื้อขาดเอาไว้ แมนยูนะครับยังไม่ได้ยืนยันการย้ายทีมของแอนโทนีจะเกิดขึ้นแต่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยขยับเข้าใกล้ที่จะอำลาถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้แล้วสำหรับทีมงานของแอนโทนี แข้งเซบ้าอย่างแอนโทนีเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ไม่ได้ร่วมซ้อมกับทีมชุดใหญ่ของแมนยูตอนเริ่มต้น pre-season เพราะต้องการย้ายออกจากทีม เขาย้ายจากอาแจกมาอยู่กับแมนยูในปี สองพันยี่สิบสอง ครับค่าตัวประมาณ แปดสิบสอง ล้านปอนด์แต่ก็ทำผลงานเหมือนอย่างที่ถูกคาดหวังไว้ไม่ได้นะครับมาในยุคของเทนฮาก นอกเหนือจากนี้ครับแมนยูกำลังเดินหน้าเสริมทัพผู้รักษาประตูใหม่และหวังว่าจะพบข้อตกลงในเรื่องสัญญาส่วนตัวกับเชเน่ลัมเมนนะครับผู้รักษาประตูของอันเวิร์บนะครับก่อนตลาดซื้อขายจะปิดดีลในสัปดาห์หน้า ตัวแทนของลัมเมนครับเดินทางมายังอังกฤษในสัปดาห์นี้เพื่อเจรจาสัญญาส่วนตัวให้เรียบร้อยจากนั้นแมนยูก็จะรีบคุยกับอันเวิร์บเพื่อตกลงค่าตัวซึ่งเชื่อว่าทางต้นสังกัดของนักเตะประเมินราคาไว้ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านยูโรก็ ยี่สิบเอ็ดจุดหก ถึง ยี่สิบหก ล้านปอนด์นะครับ ก็รอดูแล้วกันนะ มีรายงานบอกว่าราชันแล้วก็ตราหมีสนใจยืมคอบบี้ไมนูนะแต่แมนยูไม่น่าจะปล่อยนะครับ รายงานข่าวจาก Daily Mail ครับบอกว่า เรอัลมาดริดครับแล้วก็แอตมาดริดเนี่ยสองทีมดังยักษ์ใหญ่จากสเปนครับรวมถึงหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกกำลังจับตาดูสถานการณ์ของคอบบี้ไมนูกองกลางของแมนยูอย่างใกล้ชิด แต่รายงานของไมค์คีแกนนะครับของนักข่าว Daily Mail นะก็บอกว่าทั้งสองทีมจากทางด้านเมืองมาดริดอะสนใจดึงตัวคอบบี้ไมนูไปใช้งานแบบยืมตัวตลอดทั้งซีซั่นก่อนตลาดซื้อขายจะปิดในวันจันทร์นี้หลังเจ้าตัวครับต้องดิ้นรนหาโอกาสลงสนามภายใต้การคุมทีมของรูเบนอโมริม รอดูน่าสนใจมากๆนะ อบอกเลยนะครับว่ามิดฟิลด์วัย ยี่สิบ ปีอย่างทางด้านคอบบี้ไมนูเนี่ยเติบโตมาจากอะคาเดมี่ของแมนยูนะแต่ยังไม่ได้ลงเล่นแม้แต่นาทีเดียวเลยในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่เขาก็ยังถูกลดบทบาทจากตัวจริงกลายเป็นตัวสำรองตั้งแต่หายเจ็บกลับมาเมื่อเดือนธันวาคม แม้เจ้าตัวจะเปิดใจพร้อมอยู่ต่อแต่สิ่งที่เขาต้องการคือโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะถ้าเป็นสโมสรที่มีฟุตบอล ยู ซี แอล ให้เล่นก็ยิ่งน่าสนใจมากๆอย่างไรก็ตามนะครับมีการคาดการณ์ว่าคอบบี้ไมนูเนี่ยกับแมนยูคงจะ อืมยากเลยแหละเพราะว่าไม่อ่าแมนยูไม่ยอมปล่อยไมนูออกไปแบบยืมตัวเพราะสโมสรไม่ได้ตั้งใจจะขายแต่ตอนนี้ทีมก็เหลือตัวเลือกแดนกลางเพียงสี่คนเท่านั้น แม้จะยังไม่ได้ลงเล่นในสองนัดแรกของซีซั่นแต่ก็เชื่อว่าเขายังมีโอกาสกลับมาเป็นกำลังสำคัญของแมนยูได้โดยเฉพาะเมื่อมองย้อนกลับไปปีที่แล้วครับเขาเพิ่งได้ออกสตาร์ทในนัดชิงยูโรสองพันยี่สิบสี่กับทีมชาติอังกฤษและยังยิงประตูสำคัญในนัดชิง เอฟ เอ ครับที่แมนยูเอาชนะแมนซิตี้ ปัญหาใหญ่ตอนนี้คือไมนูเนี่ยดูไม่ค่อยเข้ากับระบบ สาม สี่ สาม ของอโมริมแถมการเจรจาสัญญาใหม่ก็ไม่มีความคืบหน้าทำให้เรื่องอนาคตของเขากำลังถึงจุดที่แมนยูเนี่ย ต้องตัดสินใจครับภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงข้างหน้าว่าจะเอายังไงนะครับอือ น่าสนใจนะสำหรับสถานการณ์ของไมนูครับไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดานะฮะ ไปดูข่าวสารของเฟรมินโลเปสกันหน่อยครับช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีข่าวสารของเฟรมินโลเปสมาอัปเดตครับ มีรายงานบอกว่าเชลซีนะครับพร้อมที่จะเอาแล้วนะแล้วบาร์เซโลนาเนี่ยเหมือนคิดหนักเหมือนกันนะครับ สถานการณ์ตอนนี้ครับคิดหนักเหมือนกันว่าจะตอบรับข้อเสนอของเชลซีหรือเปล่ามีรายงานว่ายื่นมาแล้วนะห้าสิบล้านยูโรสำหรับเชลซี เดริโอสปอร์ตครับรายงานเมื่อคืนบอกว่าบาร์เซโลนากำลังพิจารณาข้อเสนอมูลค่าห้าสิบล้านยูโรจากเชลซีที่ยื่นมาขอซื้อตัวเฟรมินโลเปสก่อนตลาดซัมเมอร์เนี่ยจะปิดทำการ เฟรมินโลเปสทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมจนตกเป็นเป้าสนใจของหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกครับก่อนเชลซีจะยื่นข้อเสนอมูลค่าห้าสิบล้านยูโรเพื่อเซ็นสัญญากับมิดฟิลด์วัยยี่สิบสองปีรายนี้แม้ว่าซิฟริกจะไม่ต้องการเสียนักเตะไปก็ตามแต่สโมสรต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเนื่องจากเงินค่าตัวของเฟรมินโลเปสจะช่วยให้สโมสรสามารถลงทะเบียนวอยเชสเซสนี่อาจากนั้นเคราร์ดมาตินแล้วก็โรนี่บาจี้ได้อย่างที่คาดหวังนะครับ ตามรายงานก็บอกว่าเชลซีครับได้ติดต่อกับเอเย่นของนักเตะแล้วเหมือนกันแต่เฟรมินโลเปสครับยังลังเลที่จะย้ายออกจากบาร์ซ่าหลังการสัญญาฉบับใหม่ที่มีอายุการใช้งานจนถึงปีสองพันยี่สิบเก้าก่อนหน้านี้นะครับอืม ก็ถือว่าโอ้โหสถานการณ์คลุมเครือนะ ถ้าตอบรับคุณก็จะสามารถลงทะเบียนนักเตะคนอื่นได้ด้วยบาร์ซ่าก็จะแล้วเฟรมินโลเปสก็ ก็ต้องคิดอ่ะเออมันสองจิตสองใจใจนึงก็อยากอยู่ต่อแต่ใจนึงก็อยากให้เพื่อนร่วมทีมได้เล่นอะไรเงี้ยจะได้มีชื่อ โอ้โหมันมันมันอันนี้มากเลยนะ มันต้องตัดสินใจทางใดทางหนึ่งครับ ในชีวิตเส้นทางนักเตะนะครับ เมื่อสโมสรไม่สามารถลงทะเบียนแข่งคนอื่นได้ แล้วถ้าขายเขาไป เขาก็จะทำให้คนอื่นได้เล่นอะไรเงี้ยก็จะมีคิดหลายมุมมองนะ ส่วนทุกคนคิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ของเฟรมินโลเปสก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปให้วัยรุ่น